ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
มหาปรินิพพานสูตรทีฆนิกาย มหาวรรคเนี่ยนะ ก็เข้มงวดเข้าไปใกล้ที่พระผู้มีพระภาคจะดับขันธปรินิพพาน โดยเนื้อความในพระสูตร ซึ่งการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า นะคู่ควรแก่การสังเวช แม้ขนาดว่าผู้สั่งสมบุญ มาระดับนั้นพระองค์ยังต้องดับขันธปรินิพพาน ทีนี้พูดถึงว่าการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ถ้ามองในแง่ส่วนตัวของพระองค์เอง ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การชื่นชมและก็อนุโมทนา นะโดยลำพังพระองค์เองนะเพราะอะไรเพราะพระองค์นี้เป็นพระสุคตเป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้เสด็จไปเพื่อความพ้นทุกข์พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดเพื่อสรรเสริญการตายแต่หมายความว่าสำหรับพระองค์นั้นผู้ปลงภาระเสร็จแล้วนะผู้ก้าวล่วงโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสแล้วผู้สิ้นฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ห้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วถ้ามองในแง่หนึ่งเนี่ยนะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่อึดอัดเอื่อมระอาชิงชังในขันธ์ห้า โดยเห็นพิษภัยทุกโทษของขันธ์ห้า ถ้าหากว่าผู้ที่ปรารถนาดีต่อพระพุทธเจ้ายังยินดีที่จะให้พระองค์เนี่ยทุกข์ทรมานอยู่อีกหรือ พูดอีกในหนึ่ง บางแห่งก็ใช้คำว่าโบราณเนี่ยนะโบราณเขาเคารพพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ผู้ผู้มีพระมหากรุณาทรงทรมานสังขาร ทรมานรูปเวทนาสัญญาคือทรมานร่างกายไม่ใช่น้อยเพื่อที่จะ เดินทางจาริกสงเคราะห์อนุเคราะห์มวลเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ถ้ากล่าวถึงว่าพระภิกษุรูปอื่นๆเนี่ยนะบางองค์เนี่ยท่านฉันเสร็จท่านก็ไปเข้าพระสมาบัติเสวยวิมุตติสุขโน่นจนเย็นนะตั้งแต่ฉันเสร็จก็เข้าเสวยวิมุตติสุขเข้าอรหัตผลสมาบัติเย็นนั่นแหละออกมาก็ออกมาฟังธรรมไม่ได้ออกมาเทศนะ ออกมาฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าซึ่งภาระทั้งหมดพระองค์รับไว้แต่เพียงผู้เดียวเราเป็นผู้ที่รับภาระที่ยิ่งใหญ่มาก มันถ้ามองหลายๆด้าน มีไม่กี่คนหรอกที่เข้าไปสงสารพระพุทธเจ้า คือเข้าไปว่าทุกอย่างพระองค์ทำเพื่อเราจริงๆเห็นอกเห็นใจของพระองค์จริงๆอะไรลักษณะเนี่ย มีไม่มากแต่โดยมากก็บอกว่าพระพุทธเจ้าจะให้อะไรให้อะไรเราได้บ้างคือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ที่รักตนเป็นผู้ที่หวังประโยชน์แก่ตนโดยส่วนเดียวบางทีก็เลยลืมคิดถึงรอบด้าน ลืมคิดว่าพระพุทธเจ้าเองพระองค์ก็มีอะไรมีร่างกายมีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่เป็นภาระที่พระองค์ต้องคอยประคับประคองทีนี้ในพระองค์ในฐานะพระศาสดา พระองค์นั้นถ้าเห็นว่าพระภิกษุเป็นต้นเป็นผู้ว่ายากหรือบริษัทสี่ไม่เจริญในกุศลธรรม อันนี้เป็นเหตุให้พระองค์สุขโสมนัสได้ไหม พระองค์ก็ดำรงอยู่ด้วยอุเบกขาจริงอยู่พระองค์ไม่เสียใจหรอกพระองค์ไม่โกรธหรอกพระองค์ไม่ไม่ไม่เครียดหรอกแต่พระองค์ก็ดำรงอยู่ด้วยอุเบกขา แต่ถ้ายามเมื่อใดที่พุทธบริษัทหรือสาวกของพระองค์ประพฤติดีปฏิบัติชอบตอนนั้นพระองค์ก็อยู่ด้วยโสมนัสเนี่ยนะพระองค์ก็อยู่ด้วยโสมนัสแต่ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆพระองค์ก็อยู่ด้วยอุเบกขา นั้นถ้ามองจากหลายๆด้านเนี่ยนะพระองค์เองเนี่ยซึ่งทำประโยชน์ทั้งมวลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายประโยชน์เหล่าใดที่จะพึงบังเกิดแก่สัตว์ทั้งหลายพระองค์ก็ประพฤติประโยชน์เหล่านั้นให้แก่สรรพสัตว์เนี่ยนะด้วยความทุกข์ความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยทางร่างกายเพราะเดินทางแต่ละวันเนี่ยโดยเฉพาะก่อนจะดับขันธปรินิพพานจะเห็นว่าพระองค์นั้น คนที่ท้องเสียไม่ใช่เสียธรรมดาเสียปนเลือดเนี่ยนะ เลือดก็ไหลออกมาแล้วก็ต้องเดินทางรอนแรมไป เดินทางเนี่ยนะไม่ใช่เส้นทางใกล้ๆเส้นทางไกลมากเดินทางโน่นแหละกรุงเทพเชียงใหม่ถือเป็นเรื่องปกติว่างั้นเนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียงรายหรือไม่ก็โน่นแหละภาคใต้จรดนะสมมติว่าหรืออาจจะเดินทางแถวสงขลาหรือภูเก็ตเป็นต้นเนี่ยเชียงรายอย่างเงี้ยเชียงรายสงขลาสงขลาเชียงรายอย่างเงี้ยเดินทางอย่างนั้นเดินจริงๆนะไม่ใช่เดินแบบ ไม่ใช่เดินทางแบบเราโดยแต่เชื่อนะแต่ว่านั่งเอาแล้วบอกว่าเดินทางนะแบบในยุคเราๆพระองค์เดินจริงๆเลย แล้วก็หนทางนั้น ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแดดไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนไม่ใช่ว่าจะไม่มีหมอกไม่มีน้ำค้าง นะก็ตลอดระยะเวลาสี่สิบห้าปี อันนี้มองในแง่ของพระองค์เองพระองค์ก็เหน็ดเหนื่อยมากเนี่ยนะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ สัตว์ทั้งหลายนี่ในหนึ่ง อีกในหนึ่งถ้าเราคิดว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เตรียมตัว เตรียมตัวมาดีว่างั้นแหละเตรียมตัวมาดีพระองค์นี้เตรียมตัวมาสี่อสงไขยแสนกัปเนี่ยนะแล้วก็ที่ที่ที่สำคัญมากก็คือว่าชีวิตสุดท้ายเนี่ยพระองค์เตรียมตัวแล้วก็เตรียมอย่างบริบูรณ์ด้วยคำว่าเตรียมตัวเข้ามาเตรียมด้วยศีลสมาธิและปัญญาเราจะเห็นว่าคุณธรรมก่อนที่พระองค์จะดับขันธปรินิพพานนั้นรวบรวมคุณธรรมอย่างมหาศาลพระองค์เป็นพระธรรมราชาอย่างแท้จริงพระองค์มีธรรมมากมายพระองค์เสวยกุศลคุณธรรมมากมายก่อนที่จะดับขันธปรินิพพานสมาบัติเหล่าใดที่มีอยู่ในโลกโลกิยสมาบัติเหล่านั้นพระองค์เข้าทั้งหมด โลกุตระสมาบัติเหล่าใดที่มีในโลกพระองค์ก็เข้าโลกุตระสมาบัติเหล่านั้นทั้งหมดเพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จที่สุดของชีวิตปลาปลื้มใจอยู่เสมอ เนี่ยนะปลื้มใจอยู่เสมอพระองค์ไม่ได้หนักใจเลยโดยลำพังตัวชีวิตของพระองค์เองทีนี้ถ้าหากว่าพระองค์คิดถึงสัตว์อื่นล่ะพระองค์ก็คิดถึงเขาเหล่านั้นด้วยความกรุณาเนี่ยนะด้วยความกรุณาว่าพระองค์นั้นพ้นแล้วถึงจะเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่พระองค์ก็พ้นแล้วเขาเหล่านั้นสิยังไม่พ้นอะไรเลยเนี่ยนะเขาเหล่านั้นยังไม่ได้อบรมศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเขาเหล่านั้นไม่มีคุณธรรม ไม่มีคุณธรรมพอที่จะปิดอบายทุกขติวินิบาตนรกเป็นต้นนั้นเขาเองก็กำลังทุกข์กำลังร้อนกำลังเดือดร้อนนั้นอะไรที่พระองค์จะช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์โปรดเข้าได้พระองค์ก็ทำกิจเหล่านั้น นะในส่วนของพระองค์นั้นในส่วนของการอบรมตนของพระองค์พระองค์ก็อบรมตนของพระองค์จนเต็มเปี่ยมและบริบูรณ์กิจเหล่าใดที่ควรจะช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่สัตว์เหล่าอื่นพระองค์ก็สงเคราะห์อนุเคราะห์แก่สัตว์เหล่าอื่นอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ นะนะคือ ปัญญาเนี่ยเป็นเหตุให้พระองค์เนี่ยอบรมตนอย่างเสร็จสิ้นนะเจริญคุณธรรมของพระองค์เองจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์จะเรียกว่าพระสุคตผู้เสด็จไปดีแล้วเนี่ยนะเรียกว่าไปดีทั้งโดยกายโดยวาจาโดยใจทุกอย่างพระองค์เนี่ยไปดีหมดขณะเดียวกันสิ่งใดที่ควรช่วยเหลือเกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระองค์ก็ช่วยเขาเหล่านั้นทั้งหมดทีนี้การ ใช้ชีวิตของพระองค์ในโลกพระองค์ก็เช่นกับดอกบัว เหมือนอย่างว่าดอกบัวทั้งหลาย นะอาศัยน้ำและโคลนตมเจริญงอกงามแต่ถ้าหากว่าโผล่พ้นน้ำมาแล้ว เนี่ยนะได้รับแสงอาทิตย์แบ่งบานก็ส่งกลิ่นหอมเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้แปดเปื้อนด้วยน้ำและโคลนตมเหล่าใดไม่มีสีไม่มีกลิ่นแห่งโคลนตมอยู่เลยพระองค์นี้เกิดขึ้นมาในโลกนะประกอบด้วยชาติชราเช่นกับ สัตว์ทั้งหลายแต่พระองค์ก็ทำกิจในโลกเนี่ยนะทำกิจกำหนดรอบรู้โลกทำกิจตัดเยื่อใยตัดอาลัยอาวรณ์ตัดฉันทราคะในโลกอย่างเสร็จสิ้นแล้วพระองค์ก็ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติเพื่อ สิ้นจากวัฏทุกข์สิ้นจากโลกข้อปฏิบัติเพื่อดับโลกทั้งมวล นั้นพระองค์ก็ทำภาระของพระองค์นี้อย่างเสร็จสิ้นทีนี้กิจเหล่านั้นพระองค์จึงดำรงอยู่ในโลกโดยที่ไม่มีตัณหามานะทิฏฐิฉาบทาลูบไล้เลย เนี่ยนะ พระองค์มีตามองเห็นรูปแต่พระองค์ไม่มีอภิชฌาและโทมนัส ในรูปเลยพระองค์มีหูฟังเสียงแต่พระองค์ไม่มีอภิชฌาและโทมนัสพระองค์ไม่โลภไม่โกรธยามเมื่อตามองเห็นพระองค์ไม่โลภไม่โกรธเมื่อหูได้ยินพระองค์ไม่โลภไม่โกรธเมื่อจมูกรู้กลิ่นพระองค์ไม่โลภไม่โกรธเมื่อ ลิ้นรับรู้รสโดยที่สุดแม้แต่รสชาติอันเป็นของทิพย์ พระองค์ได้รับสัมผัสเนี่ยนะ ไม่ว่าโผฏฐัพพารมณ์ที่มาจากกรรมชรูปชั้นดีโผฏฐัพพารมณ์ที่มาจากจิตตชรูปชั้นดีอุตุชรูปอย่างดีอาหารชรูปอย่างดีและจิตตชรูปของพระองค์นั้นระดับปฐมฌานเป็นต้นพระองค์ไม่ติดข้องในรูปเหล่านั้นเลยนั้นความสุขทุกเหล่าใดที่ควรมีในที่มีในกาย พระองค์ไม่มีฉันทราคะในสุขเหล่านั้นพระองค์ไม่มีทุกโทมนัสในทุกเหล่านั้นเลยพระองค์รับสัมผัสด้วยกายเพราะพระองค์ไม่มีอภิชฌาและโทมนัสเนี่ยนะพระองค์กำจัดอภิชฌาด้วยสมถะ นะกำจัดโทมนัสด้วยวิปัสสนาเพราะพระองค์นั้นกำจัดอภิชฌาและโทมนัสด้วยสมถะและวิปัสสนาในทุกทวารและทุกอารมณ์นั้นพระองค์นึกคิดเรื่องราวทั่วไป นะแล้วไม่ใช่คิดแบบธรรมดาแบบสักแต่ว่าใจลอยคิดเลื่อนลอยไม่แต่พระองค์คิดไปตามพระญาณใจของพระองค์ไหลไปตามอสาธารณญาณใจของพระองค์ไหลไปตาม ทศพลญาณนะญาณทั้งสิบประการที่เป็นกำลังของพระองค์พระองค์ไหลไปตามอสาธารณญาณใจของพระองค์นั้นเป็นไปกับญาณทั้งหลายตลอด เมื่อใจของพระองค์เนี่ยไหลคล้อยไปตามปัญญาแต่พระองค์ก็ไม่เคยยึดถือปัญญาเหล่านั้นด้วยอภิชฌาและโทมนัสเลยปกติปัญญาทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งอภิชฌาเป็นที่ตั้งแห่งมานะแต่พระองค์ไม่มีมานะโดยอาศัยปัญญาเหล่านั้นเลยพระองค์ไม่เคยลำพองไม่เคยพยองไม่เคยอวดดีอวดเก่งหรือเป็นคนจำอวดมีมายาเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมเล่นลิ้นเป็นต้นไม่มีโดยประการทั้งปวงเรียกว่ามีแต่ความสุจริตใจมีแต่ความจริงใจที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นพระองค์จึงไม่ แปดเปื้อนด้วยบาปและอกุศลธรรมเลยแม้แต่นิดเดียวอกุศลธรรมเหล่าใดแม้แต่ว่าสังสารวัฏพระองค์เคยเกิดอกุศลธรรมเหล่านั้นแต่อกุศลธรรมเหล่านั้นพระองค์ก็ละได้อย่างเสร็จสิ้นนี้ที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าชีวิตของพระองค์เนี่ยรวบรวมคุณธรรมได้อย่างครบถ้วนและบริบูรณ์ถามว่า ความเป็นพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้สำเร็จถึงความเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์รวบรวมคุณธรรมนั้นโดยอาศัยอะไรเป็นเบื้องต้นพระองค์จึงบำเพ็ญกิจจนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็เนื่องจากว่าพระองค์นั้นมีความตั้งใจที่ถูกต้อง เนี่ยนะสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ขันธ์ทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจ ตั้งถูกเขาเรียกว่าสัมมาปณิธิถ้าตั้งผิดเรียกว่ามิจฉาปณิธิพระองค์บอกว่าไม่มีอะไรจะเลวร้ายเท่ากับตั้งจิตเอาไว้ผิดอีกแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรจะมีอุปการะคุณเท่ากับจิตที่ตั้งเอาไว้ถูกต้องจิตตั้งไว้ผิดมีโทษยิ่งกว่าคู่เวร คู่เวรโจรเรียกว่าเวรเจอคนที่เป็นเวรกันก็ยังไม่โหดเหี้ยมเท่ากับจิตที่ตั้งไว้ผิดแต่ของพระพุทธเจ้านั้นตั้งจิตเอาไว้ถูกพระองค์จึงได้รับ คุณธรรมอย่างมหาศาลเพราะพระองค์ตั้งจิตเอาไว้อย่างถูกต้อง ถ้าจะกล่าวไปแล้วเนี่ยนะตลอดระยะเวลาชีวิตของพระองค์เนี่ย ใช้คำว่าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระมเหสีเจ้าแปลว่าพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลาของชีวิตของพระองค์ก็แสวงหาศีลทั้งที่เป็นโลกิยศีลและโลกุตระศีลแสวงหาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะแสวงหาความบริสุทธิ์ด้วยกายวาจาและอาชีพตลอดระยะเวลาชีวิตของพระองค์ก็แสวงหา สมาธิแสวงหาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตลอดระยะเวลาของพระองค์ชีวิตของพระองค์ก็แสวงหาปัญญา แสวงหาสัมมาทิฏฐิแสวงหาสัมมาสังกัปปะปัญศีลสมาธิปัญญาของพระองค์ก็ตั้งไว้เพื่อวิมุตติคืออริยมรรคทั้งหลายอริยผลทั้งหลายนะทั้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติคืออรหัตผลสมาธิปัญญาวิมุตติคืออรหัตตมะอรหัตผลปัญญานั้นพระองค์ก็ตั้งเป้าหมายเพื่อศีลสมาธิปัญญาวิมุตติแล้วก็มีวิมุตติญาณทัศนะรอบรู้วิจัยใคร่ครวญขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอภิชฌาขันธ์ทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลายพิจารณาขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วตัดฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ห้าได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และ บริบูรณ์นี้พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ สมบูรณ์เนี่ยนะเนื่องจากว่าพระองค์นี้แสวงหาคุณธรรมเหล่านี้และคุณธรรมเหล่านี้ก็ได้มีแก่พระองค์จริงๆเพราะเราทั้งหลายถ้าปรารถนาความเจริญเราก็คงตั้งจิตคล้ายกับพระองค์ตั้งจิตเพื่อจะรู้ตามที่พระองค์รู้ตั้งจิตเพื่อจะมีเช่นกับที่พระองค์มีพระองค์ตั้งไว้เพื่อศีลแม้เราทั้งหลายก็ควรตั้งจิตไว้เพื่อให้มีศีลพระองค์ตั้งไว้เพื่อสมาธิเราก็ควรตั้งจิตให้มีสมาธิพระองค์เนี่ยตั้งจิตไว้แสวงหาปัญญาเราก็ตั้งไว้เพื่อให้เจริญปัญญาพระองค์แสวงหาวิมุตติแสวงหาวิมุตติญาณทัศนะเราทั้งหลายก็ควรจะตั้งไว้อย่างนั้น พระองค์เนี่ยแสวงหาคุณธรรมเพื่อก้าวล่วงสังสารวัฏก็คือก้าวล่วงพ้นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสเราทั้งหลายก็ควรจะแสวงหาธรรมเป็นที่พ้นจากโสกะปริเทวะนะพระองค์แสวงหาธรรมเป็นที่พ้นจากโสกะปริเทวะพระองค์เนี่ยตั้งจิตไว้เพื่อแสวงหาสติปัฏฐานเราเองก็ควรจะตั้งจิตไว้เพื่อเจริญสติปัฏฐาน พระองค์เนี่ยตั้งตนไว้เพื่อเจริญสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคอริยมรรคทั้งหลายเราเองก็ควรตั้งจิตไว้เพื่อโพธิปัจจยธรรมเพื่อการตรัสรู้เพื่อตรัสรู้ตามฉะนั้นถ้าเราตั้งจิตไว้อย่างนี้ก็ชื่อว่าตั้งจิตไว้ชอบแต่กล่าวรวมๆสรุปสรุปก็คือว่า ควรตั้งตนไว้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด นะพระองค์กำหนดรอบรู้กองทุกข์เหล่าใดขอเราทั้งหลายเพึงเป็นผู้กำหนดรอบรู้กองทุกข์เหล่านั้นด้วย นะพระองค์ละบาปอกุศลกิเลสทั้งหลายเหล่าใดก็ขอให้เรานั้นได้ละบาปละอกุศลละกองกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นด้วยพระพุทธเจ้าทำให้แจ้งธรรมใดเป็นธรรมที่ดับชราและมรณะเป็นต้นขอให้เราทั้งหลายเนี่ยได้ รู้แจ้งแทงตลอดธรรมเหล่านั้นด้วยพระพุทธเจ้าเจริญด้วยคุณธรรมเหล่าใดขอเราทั้งหลายมีส่วนที่จะเจริญตามคุณธรรมเหล่านั้นด้วยมันเราก็เรียกว่าตั้งไว้เพื่อจะรับอริยทรัพย์รับมรดกของพระองค์พระองค์ผู้เป็นพระธรรมราชา
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดา นำพา สู่พระนิพพาน